สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายธัญกฤษแซ่เตียว วันนี้ผมจะพาชมอาคาร 7 ชั้นนะครับ ใกล้ BTS วงเวียนใหญ่ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 650 ตารางเมตร อันนี้เป็นพื้นที่โดยรวมของชั้นบนสุดนะครับ เป็นชั้น 7 ตึกนี้มีลิฟต์ส่วนตัว แล้วก็ติดตั้งระบบแอร์ครบทุกชั้นแล้ว พร้อมระบบไฟฟ้า ชั้น 6 มีทำไว้ 1 ห้องนะครับ ทุกชั้นมีห้องน้ำในตัว ชั้น 5 ทำไว้ 2 ห้องนะครับ กั้นห้องไว้เรียบร้อยแล้ว ชั้น 4 ก็เช่นกัน ทำไว้ 2 ห้อง ห้องตรงนี้สามารถทำเป็นที่อยู่พักอาศัยหรือทำเป็นห้องออฟฟิศสำหรับผู้บริหารก็ได้นะครับ ส่วนชั้น 3 เป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ ชั้น 2 ก็เป็นห้องโถงโล่งเช่นกัน แต่มีการตกแต่งเป็นห้องประชุมไว้แล้วบางส่วน อันนี้เป็นชั้นล่างสุดนะครับ ด้านนอกจอดรถได้ประมาณ 5 คันถึง 6 คันนะครับ นี่เป็นรูปอาคาร อยู่ห่างจาก BTS ประมาณ 150 เมตรนะครับ เดินทางค่อนข้างสะดวก สนใจติดต่อในเทนโก 061-642-9166 ขอบคุณครับ